สวัสดีครับ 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 วันนี้เรามาอยู่กับเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงปัญหาคาใจในอนิเมะโตเกียวรีเวนเจอร์ตอนที่ 12 นะครับ ว่าทำไมทาเคมิจิถึงบอกเลิกฮินะนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับ เปิดมาที่ทาเคมิจิกำลังเดินกลับบ้านนะครับ ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องร่วมมือกับคิสกิ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันก็มีโอกาสที่จะได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง จากนั้นฮินะก็ชวนทาเคมิจิกลับบ้านด้วยกัน ซึ่งบักทาเคมิจิที่สนใจแต่ผู้สาวก็ลืมบักนาโอโตะที่มาหนำกันกับฮินะไปเฉยเลย จากนั้นนะครับผมพวกเขาก็แวะนั่งเล่นกันที่สวนสาธารณะกันก่อน ซึ่งฮินะเธอก็ชวนคุยเรื่องวันคริสต์มาส ซึ่งทาเคมิจิมันก็คิดว่าเคยสัญญาอะไรไว้กับฮินะในวันคริสต์มาส พอมันคิดออกมันก็เพิ่งรู้ว่าวันคริสต์มาสที่มันนัดกับฮินะว่าจะไปเที่ยว มันตรงกับวันศึกตัดสินลับที่พวกมันทั้งสี่หน่อจะต้องไปห้ามฮักใครนั่นเอง จากนั้นบักนาโอโตะที่เหม็นความฮักจนทนไม่ไหว เลยขอตัวเมือบ้านก่อน และบอกอีกว่า ผมไม่ชอบเสียเวลาเปล่า ทาเคมิจิจึงพูดว่าอะไรของมัน เสียเวลาเปล่างั้นเหรอ พูดเหมือนคิสกิเลย ฮินะก็หัวเราะและพูดว่า ฉันรู้ คล้ายกันนะ จากนั้นทาเคมิจิก็สะดุดกับคำพูดของฮินะ เมื่อกี้ว่าไงนะหืมคล้ายกันเนาะ คล้ายใคร คิสกิเทตะไง ทาเคมิจิก็ช็อกที่ฮินะรู้จักคิสกิ ฮินะก็บอกเคยกวดวิชาเดียวกันตอนประถม ทาเคมิจิก็เคยเจอนี่ พอทาเคมิจิได้ยินแบบนั้นนะครับผม ทาเคมิจิก็อึ้งเลยสิครับ ตัดภาพมาที่อดีตตอนประถม ชั้นเรียนพิเศษกวดวิชา ขณะที่ครูกำลังสอนเรื่องศูนย์กลางวงกลมอยู่ ก็มีเด็กคนหนึ่งกำลังตั้งใจเรียนอยู่ เด็กหนุ่มใส่แว่นทรงผมแสกกลางหน้าตาเหมือนไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ค้าก็เสพ เด็กหนุ่มคนนี้คือคิสกิเทตตะนั่นเอง โอ้โห ต่างกันลิบลับเลย และนี่คือฮินะในวัยเด็ก ซึ่งฮินะนะครับผมก็เข้ามาชมคิสกินะครับว่าได้ที่หนึ่งของประเทศอีกแล้ว คิสกิก็ตอบเรื่องธรรมดา สมแล้วสมแล้ว ไปเถอะ เพื่อนของฮินะพูด ซึ่งเพื่อนฮินะก็ยังบอกอีกว่า กล้าจังได้เข้าไปคุยกับคนแบบนั้น เฮ้ทำไมล่ะ เขาก็เป็นเด็กดีนะ ซึ่งคิสกิในสมัยเด็กนั้น เขาเป็นเด็กหัวดีแต่ไร้หัวใจ คิสกิเทตะเป็นเด็กเรียนเก่งที่สุดในโรงเรียนกวดวิชา บ้านเขาอยู่ใกล้ๆฉันก็เลยเคยกลับบ้านด้วยกันบ่อยๆ ทาเคมิจิก็คิดว่า อย่าบอกนะว่าฮินะกับคิสกิรู้จักกัน ฮินะก็บอกอีกว่า แต่พอม.ต้นเขาก็ไปโรงเรียนเอกชน หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ทาเคมิจิก็พูดว่า ตอนเนี้ยเขาเป็นนักเรียนหัวโต เป็นหัวหน้าหน่วยของตัวมัน ฮินะก็บอก พูดเป็นเล่น หน้าตาไม่ให้เลย เออ กูก็คิดเหมือนกันนั่นแหละ ทาเคมิจิยังถามอีกว่า ที่ว่าเคยเจอกับคิสกิน่ะ หมายความว่าไง ฮินะก็บอกจำไม่ได้เหรอ แต่ฮินะจำได้ดีเลยล่ะ ฤดูร้อนตอนป.6 ทางกลับบ้านจากโรงเรียนกวดวิชา มีพวกเด็กรังแกแมวอยู่ที่สวนสาธารณะ ฮินะในวัยเด็กก็กำลังจะไปต่อว่าพวกรังแกแมว ทาจิบานะ เสียเวลาเปล่า อันตรายนะ ทาจิบานะ <laughs> หยุดนะ ทำแบบนั้นสนุกตรงไหน จากนั้นนะครับผมแมวก็วิ่งหนีไป พวกที่รังแกแมวนะครับผม ที่เห็นว่าแมววิ่งหนีไปแล้ว พวกมันนะครับผมก็กะจะมารังแกฮินะต่อ เฮ้ย ร้องไห้เหรอ คิดว่าร้องไห้แล้วจะยกโทษให้ได้ไง เฮ้ย ห้ามแล้วแท้ๆ จากนั้นนะครับผมก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งเข้ามา Rider Kick โตยังวะ ผู้ผดุงความยุติธรรมมาแล้ว เป็นถึงเด็กมอต้น แต่กลับรังแกเด็กผู้หญิงคนเดียว ยกโทษให้บ่ได้ เฮ้ยไอ้นี่เป็นใครวะ ผู้ผดุงความยุติธรรมงั้นเหรอ พูดจริง อ้าว ไอ้นี่มันตัวสั้นนี่หว่า ถ้ากลัวก็อย่ามาเสลอ อีนอกหู จากนั้นผู้ผดุงความยุติธรรมของเรา ก็โดนพวกเด็กมอต้นอัดจนนอนร้องไห้ เธอร้องไห้ทำไมกัน แต่ว่าถามไอ้เก่งจริง อย่าทำแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอย่างนี้อีก ขอโทษ ไปละ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นมันฉันจริงเหรอ จำไม่ได้เลย ถ้านับดูแล้วก็14 ปีก่อนเลยนะ ฉันมันเหยชะมัดเลย งั้นเหรอ ใช่สิ มาช่วยและสู้แพ้ โง่ชัดๆ เธอรู้ว่าสู้แพ้ แต่ก็ยังมาช่วย เจ๋งกว่าคนชนะเป็นร้อยเท่า ฮินะหลงรักเธอตั้งแต่วันนั้นแล้ว ฮานางากิ คุณทาจิบานะห้องสองบอกว่าชอบนายละ ชอบฉันมาตลอด ตั้งแต่เมื่อตอนนั้นน่ะเหรอ อย่าลืมนะ คริสต์มาสอีฟ เจอกันที่สวนสาธารณะ แต่ในขณะที่ทาเคมิจิกำลังวิ่งกลับอยู่ เขาก็ฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่าง วันคริสต์มาสอีฟที่สวนสาธารณะ เป็นวันที่เขาบอกเลิกฮินะในอนาคต ทาเคมิจิก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่วันคริสต์มาสอีฟอีกตั้ง1อาทิตย์ ตอนนี้ดูยังไม่มีแววเป็นแบบนั้นเลย แต่ก็มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังทาเคมิจิ ฮานาคากิคุงเหรอ เอ๊ะ นาโอโตะ ชายคนนั้นคือทาจิบานะมาซาโตะ ซึ่งเขาเป็นพ่อของฮินะกับนาโอโตะนะครับ ทาเคมิจิก็ตะลึงสิครับเห็นพ่อตาแบบนี้ จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็มานั่งคุยกันนะครับ มาซาโตะนะครับผมเป็นคนที่ทำงานหนัก เขาเลยไม่ได้ค่อยกลับบ้าน เลยได้แต่ให้ภรรยาเล่าให้ฟังอย่างเดียว เขายังบอกอีกว่าที่นาโอโตะอยากเป็นตำรวจก็เพราะนายสินะ ขอบคุณมากนะ ภรรยาของฉันนะเล่าเรื่องนายให้ฟังเยอะเลยล่ะ นายเนี่ยเป็นคนดีจริงๆ แต่ช่วยฟังคำขอร้องของฉันหน่อยได้ไหม ช่วยเลิกคบกับลูกสาวฉันได้ไหม ฉันอยากให้ลูกสาวฉันมีความสุข เดี๋ยวก่อนสิครับ ผมเองกับฮินะก็เธอน่ะเป็นนักเลง กล้ายืนยันหรือเปล่าล่ะว่าลูกสาวฉันจะไม่โดนลูกหลงนะ เฮ้ย หนาวชะมัด เฮ้ยจิฟุยุ ทาเกมิจิยังไม่มาอีกเหรอ เห็นว่ามีธุระนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรแน่เลย พรุ่งนี้ลงมือตามแผนแล้วนะ กินข้าวกันก่อนไหม
本当はちょっと足を止めたくて。
เอ๊ะ เราเลิกกันเถอะ ฮินะ เธออาจจะคิดว่าจู่ๆทำไมฉันถึงบอกเลิก แต่ว่าฉันคิดมานานแล้ว แบบว่าฉันมีคนที่ชอบแล้ว ฉันไม่ได้ชอบเธอแล้วฮินะ ใช่ ฉันชอบคนอื่นแล้ว เพราะงั้น เอ๊ะ เดี๋ยว ฮินะ บ้า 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 เกลียดที่สุด แบบนี้แหละ ดีแล้ว ระหว่างฉันกับคิสกิและฮินะ อาจมีชะตาลิขิตบางอย่างก็ได้ ให้มันเป็นแบบนี้แหละ ดีแล้ว มันเป็นแบบนี้นี่เอง แบบนี้แหละ ดีแล้ว มันดีแล้ว ทำไงล่ะ ชอบไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
いつもよりずっと色っぽく見えて、僕はそれを見つめてる。